ยินดีต้อนรับสู่การฝึกโยคะนิทรานะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการบริกรรม ทำสมาธิ และเปล่งเสียงโอมพร้อมๆกัน นั่งบนพื้น ปิดเปลือกตาเบาๆ ตั้งดวงจิต เราจะเปล่งเสียงโอมพร้อมกัน โอม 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 ผ่อนคลายร่างกาย ยืดเหยียดขาทั้งสองข้างออก นอนหงายลงบนพื้น ให้ลำตัวตรงและผ่อนคลาย แยกขาห่างกันประมาณหนึ่งฟุต ปลายนิ้วเท้าหันออกด้านข้าง ให้แขนอยู่ห่างจากลำตัวเล็กน้อย หงายฝ่ามือขึ้น ปล่อยนิ้วมือตามสบาย ให้ร่างกายนอนหงายพักอยู่บนพื้น โดยส่วนอื่นไม่สัมผัสสิ่งใด ผ่อนคลายลำคอ จัดศีรษะให้อยู่ในท่าที่เหมาะสมและสบาย หลับตาลง และจะไม่ลืมตาจนกระทั่งฝึกเสร็จ และได้รับการบอกกล่าวให้ลืมตา โปรดระลึกอยู่เสมอว่าเราจะหลับตาตลอดการฝึกโยคะนิทรานะคะ ผ่อนคลายร่างกายทุกส่วน และพยายามมองให้เห็นร่างกายของตัวเอง แม้จะปิดตาอยู่ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ทำตัวสบายๆ ผ่อนคลาย ในตอนนี้ยังขยับแขนขยับขา ปรับให้รู้สึกสบายได้นะคะ แต่หลังจากนี้พยายามไม่ขยับทุกๆส่วนของร่างกาย จนกว่าจะจบการฝึกโยคะนิทราในครั้งนี้ พยายามทำตามคำชี้แนะ ฝึกให้รู้สึกถึงการผ่อนคลายของร่างกาย ตอนนี้เรามาจดจ่อที่ลมหายใจ ให้หายใจเข้า หายใจออกปกติ โปร่ง โล่ง เบาสบาย พยายามหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ หายใจออกช้าๆ ยาวๆ ตอนนี้ในจังหวะของการหายใจออก เรามาลองจินตนาการว่า ความเครียด ความวิตกกังวล ความเจ็บป่วยในร่างกาย ได้เคลื่อนออกไป พร้อมลมหายใจ เมื่อหายใจเข้า เราจะได้รับพลังชีวิตจากอากาศสดชื่น ที่เรารับเข้าสู่ร่างกาย ทำซ้ำอีกครั้ง ทุกครั้งที่หายใจออก รับรู้ถึงร่างกายที่เบาสบาย ผ่อนคลายมากขึ้น และเพิ่มมากขึ้น ในลมหายใจต่อๆมา อาจจะเผลอเคลิ้มหลับไป เพราะความรู้สึกผ่อนคลายของร่างกาย แต่ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่ ว่าตัวเราจะไม่เผลอหลับตลอดช่วงเวลาของการฝึกโยคะนิทรา ปล่อยร่างกายผ่อนคลาย สบายสบาย อยู่ระหว่างภาวะหลับและตื่นรู้ ตอนนี้ฟังเสียงจากที่ไกลๆ รับรู้เสียง ไม่ต้องสนใจ ปรุงแต่ง แค่ฟังและฟังเท่านั้น ตอนนี้กลับมาฟังแต่เสียงในห้องนี้เท่านั้น เฉพาะเสียงในห้องนี้นะคะ พยายามตั้งใจฟังนะคะ และทำตามด้วยจิตจดจ่อ จิตไม่ปรุงแต่งจากคำชี้แนะนี้ เมื่อมีความคิดเกิดขึ้น พยายามอย่าคิดตาม เพื่อไม่ให้รบกวนการฝึก ผ่อนคลายร่างกาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายช้าๆ และมีความสุขกับสภาวะผ่อนคลาย ตอนนี้เราจะบริกรรมโอมในใจ โอมมองเห็นร่างกายของตัวเราด้วยตาใน ด้วยดวงจิต เป็นดวงจิตที่ผ่อนคลายมากขึ้น ก้าวสู่ความสงบ เงียบ บริกรรมโอมในใจอีกครั้ง โอ ตอนนี้ร่างกายของเราผ่อนคลายตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย และคลายความเครียดออกไปให้หมด ตระหนักรู้อยู่ตลอดเวลาว่าเรากำลังฝึกโยคะนิทรา บอกกับตัวเองว่าเราจะไม่หลับ เราจะตื่นรู้อยู่ตลอดเวลา ตอนนี้เรามาตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งใจให้แน่วแน่ กายและใจของเราสมดุลเป็นหนึ่งเดียว ฉันรักและเคารพความเป็นผู้หญิงของฉัน เราจะคิดแบบนี้เหมือนจดไว้ในใจ กรุณาอ่านที่จดไว้ในใจอีกครั้ง กายและใจของเราสมดุลเป็นหนึ่งเดียว ฉันรักและเคารพความเป็นผู้หญิงของฉัน ตอนนี้กลับมาจดจ่อกับลมหายใจเข้าและออก หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆ ช้าๆ อยู่กับลมหายใจ จินตนาการว่าเรากำลังหายใจ เอาแสงบำบัดสีขาวอันนุ่มนวลเข้าไป เมื่อหายใจออก จินตนาการว่าแสงนี้แผ่ไปทั่วร่างกาย แสงนี้ทำให้เราผ่อนคลาย สงบ สบาย กำลังหาย จินตนาการว่าแสงแห่งการรักษานี้แผ่ไปที่ใบหน้า กล้ามเนื้อทั่วใบหน้า ดวงตา จมูก ปาก กราม หน้าผาก บนศีรษะ ด้านหลังของศีรษะและสมอง แสงบำบัดสีขาวอันอ่อนโยนอาบไปทั่วศีรษะ แสงนี้แผ่ไปทุกเซลล์ ทุกเนื้อเยื่อในศีรษะ จินตนาการว่าแสงที่มาบำบัดนี้ แผ่ไปที่ลำคอ กระดูกสันหลัง ข้อกระดูกสันหลัง ไปสู่กล้ามเนื้อคอ ผ่อนคลายลำคอให้สบาย จินตนาการว่า แสงแผ่ไปยังปอด หน้าอก หัวใจ หลังส่วนบน หัวไหล่ขวา หัวไหล่ซ้าย ต้นแขนขวา ต้นแขนซ้าย ข้อศอกขวา ข้อศอกซ้าย หน้าแขนขวา หน้าแขนซ้าย ข้อมือขวา ข้อมือซ้าย หลังมือขวา หลังมือซ้าย ฝ่ามือขวา ฝ่ามือซ้าย นิ้วมือขวา นิ้วมือซ้าย แขนขวาทั้งแขน แขนซ้ายทั้งแขน แสงแผ่ไปทั่วแขนทั้งสอง ทำความรู้สึกว่าแสงแผ่ลงไปที่ท้องส่วนบน ท้องส่วนล่าง อวัยวะภายในทั้งหมด ท้อง ตับ ถุงน้ำดี ตับอ่อน ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ไต ต่อมหมวกไต กระเพาะปัสสาวะ อวัยวะสืบพันธุ์ กลางหลัง หลังล่าง ลำตัว แสงเพื่อการบำบัดนี้แผ่ไปทั่ว แสงแห่งการรักษานี้แทรกลงไปในเซลล์ทุกเซลล์ กล้ามเนื้อทุกมัด ทุกเนื้อเยื่อ ข้อต่อ และอวัยวะทุกส่วน จินตนาการว่าแสงงดงามเพื่อการรักษานี้ แผ่ไปยังกระดูกเชิงกราน ข้อต่อสะโพก สะโพก อวัยวะเพศ ต้นขาขวา ต้นขาซ้าย เข่าขวา เข่าซ้าย หน้าแข้งขวา หน้าแข้งซ้าย น่องขวา น่องซ้าย ข้อเท้าขวา ข้อเท้าซ้าย เท้าขวา เท้าซ้าย ฝ่าเท้าขวา ฝ่าเท้าซ้าย นิ้วเท้าขวา นิ้วเท้าซ้าย แสงแห่งการรักษาอาบไปทั้งขาขวา และอาบไปทั้งขาซ้าย แสงแห่งการบำบัดสีขาวนุ่มนวล ให้ความสบาย อาบไปทั่วร่างของเรา ทุกเซลล์ ทุกเนื้อเยื่อ ทุกข้อต่อ อวัยวะทุกส่วน ศีรษะจรดปลายเท้าของเรา ครอบคลุมด้วยแสงแห่งการเยียวยารักษา ด้านขวาทุกส่วน ด้านซ้ายทุกส่วน ด้านหน้าทุกส่วน และด้านหลังทุกส่วน ทุกส่วนของร่างกาย ทุกส่วน ทุกส่วน จินตนาการว่าแสงบำบัดที่นุ่มนวลอ่อนโยน ให้ความสบาย คลุมรอบๆตัวเราเหมือนผ้าห่มนุ่มๆ ที่กำลังช่วยผ่อนคลายร่างกายจิตใจ และจิตวิญญาณของเรา ตอนนี้ร่างกายทุกส่วนของเราผ่อนคลาย แต่เรายังคงตื่นรู้ ยังคงได้ยินคำชี้แนะและทำตาม ลมหายใจของเราเบาลงและช้าลง ขณะผ่อนคลาย ลมหายใจจะค่อยๆช้าลง ช้าลง พยายามกำหนดจิตตามลมหายใจ ไม่ต้องบังคับ ให้ลมหายใจเป็นไปตามธรรมชาติ รู้สึกถึงจังหวะพองยุบของหน้าท้อง ช้าๆ นุ่มนวล ขณะหายใจเข้า หายใจออก กำหนดตามการยุบพองของท้อง ฟังเสียงลมหายใจของคุณ ตอนนี้จินตนาการว่าร่างกำลังไร้น้ำหนัก กายกำลังเบาลงและเบาลง เบาเหมือนลอยอยู่ในอากาศ ร่างกายของคุณกำลังลอยอยู่ในอากาศ มองความมืดที่เกิดขึ้น ขณะหลับตา หายใจเข้า ขณะหายใจออก กำหนดการรับรู้ที่ช่องว่างในท้องของคุณ หายใจ จ้องมองเข้าไปในท้องของคุณ จินตนาการว่า ช่องท้องเป็นบ้านที่อบอุ่นสีแดง เต็มไปด้วยความรัก เห็นภาพตนเองนอนอยู่ในอุทรนั้น คุณรู้สึกอบอุ่น สงบ สบาย เหมือนอยู่บ้าน ขณะนอนอยู่ในอุทรของคุณ คุณรู้สึกว่าอุทรนี้คือโลก คุณรับรู้ถึงสายลมอันอ่อนโยน พัดผ่านผิวของคุณ มองขึ้นไป คุณเห็นกิ่งก้านของต้นไม้วิเศษ คุณนอนอยู่ใต้ต้นไม้ในอุทร ที่รากหยั่งลึกลงไปในดิน เติบโตอยู่ตรงศูนย์กลางโลกในอุทรนั้น เมื่อมองลอดกิ่งไม้ขึ้นไป คุณเห็นท้องฟ้าสีฟ้าสวย บรรดาใบไม้ใบเล็กๆ ค่อยๆคลี่ใบ เมื่อต้องแสงอาทิตย์ และทุกอย่างเกิดขึ้นใหม่ และน่าตื่นเต้น สิ่งรอบๆตัวให้ความรู้สึกสดชื่น เหมือนโอกาสใหม่ๆ เกิดขึ้นได้ไม่รู้จบ คุณรู้สึกตื่นเต้น และพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง และการเริ่มต้นใหม่ คุณรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจ หยดฝนพร่างพรมลงบนหน้าคุณเบาๆ เมื่อใบไม้คลี่ใบเต็มที่ คุณเห็นว่าดอกไม้เล็กๆ ผลิบานอยู่บนต้นไม้ ตอนนี้โลกในอุทรของคุณ เป็นช่วงกลางฤดูร้อน ต้นไม้วิเศษในอุทร เต็มไปด้วยใบไม้สีเขียวขจี เริ่มออกผลจนเต็มต้น ความร้อนในฤดูร้อนทำให้คุณอบอุ่นภายใน รู้สึกร่าเริงและมีชีวิตชีวา คุณรู้สึกเปี่ยมล้นไปด้วยความรัก และพร้อมแบ่งปันความรัก เมื่อผลไม้เริ่มสุกก็ค่อยๆหนักขึ้น คุณลุกขึ้นยืนเหยียดตัวขึ้นพร้อมเคลื่อนไหว คุณรู้สึกแข็งแรงและเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานสดใส คุณรู้สึกราวกับเทพีนักสู้ เปี่ยมไปด้วยพลังงานที่ส่งให้คุณทำอะไรก็ได้ ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วง ถึงฤดูเก็บเกี่ยวผลไม้ ในโลกวิเศษในอุทร ผลไม้ค่อยๆร่วงหล่นลงบนพื้น ใบของต้นไม้ในอุทรอันยิ่งใหญ่นี้ จะเปลี่ยนสีเป็นสีแดง ส้ม ทอง และน้ำตาลอันสวยงาม ลมเริ่มเย็นขึ้น ขณะใบไม้เริ่มร่วงหล่นลงดิน คุณรู้สึกว่าต้องเก็บกวาดให้เรียบร้อย ฤดูกาลที่ผ่านมาเต็มไปด้วยการเจริญเติบโต ซึ่งจำเป็นต้องบำรุงรักษา คุณเริ่มเก็บกวาดใบไม้และผลไม้ที่ร่วงหล่น คุณเริ่มเรียบเรียง และครุ่นคิดถึงทุกเรื่องราวที่ผ่านมา คุณเริ่มเตรียมรับช่วงเวลาอากาศเย็นลง ช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนและการฟื้นฟู โลกในอุทรเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว ในนั้นคุณรู้สึกอบอุ่นและสบาย คุณได้ทำความสะอาดและเตรียมตัวไว้แล้ว ได้เวลาพักผ่อนอยู่กับตัวเอง คุณรู้สึกถึงความนิ่ง รู้สึกถึงผ้าห่มแห่งความสงบผืนใหญ่ โอบรอบตัวคุณไว้ ขณะที่คุณรู้สึกถึงการสูบฉีดเลือดลงไปเลี้ยงส่วนต่างๆ นั่นเป็นความรู้สึกถึงการชำระล้าง คุณรู้สึกสดชื่นอีกครั้งและพร้อมก้าวไปข้างหน้า คุณรู้สึกว่าได้ทำความสะอาดโลกในอุทรทุกซอกทุกมุม ตอนนี้คุณมองลงไปที่มือของคุณ มีถ้วยใบงาม เต็มไปด้วยเลือดระดู ประจำเดือนของคุณ คุณเดินไปหาต้นไม้ใหญ่ในอุทร ตรงหัวใจของโลกในอุทร ด้วยความเคารพอย่างสุดซึ้ง คุณเทเลือดรดลงไปที่ราก แล้วรู้ว่าเลือดจะเสริมสร้างความเจริญเติบโตในวันข้างหน้า เลือดคืนสู่แผ่นดิน และคุณรับรู้ถึงวัฏฏะ การบรรจบกันของฤดูกาล และวัฏฏะรอบเดือนในตัวคุณ คุณรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของพลังงานของคุณ ที่มีต่อฤดูใบไม้ผลิที่กำลังจะมาถึง คุณต้อนรับรอบเดือน วัฏฏะของตน ด้วยปัญญาญาณ ด้วยความเคารพและความรัก คุณรับรู้ถึงพลังและความเปลี่ยนแปลงของแต่ละฤดูกาล ที่ไม่ได้ส่งผลกับท้องหรืออุทรของคุณเท่านั้น แต่ให้ผลต่อชีวิตภายในของคุณด้วย ตอนนี้คุณบอกกับตัวเองว่า ฉันให้เกียรติตัวเองในทุกช่วงวัฏฏะของรอบเดือน ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับร่างกายของฉัน และตัวตนภายในของฉัน ฉันรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวและเบิกบานในทุกช่วงวัฏฏะของฉัน ของรอบเดือน ฉันขอบคุณร่างกายและความเป็นผู้หญิงของฉัน ฉันรู้สึกปลอดภัยที่จะเป็นตัวของตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในร่างกายและจิตใจ ฉันเบิกบาน ขอบคุณ และเข้าใจความเป็นหญิงในตัวตนของฉันอย่างแท้จริง ตอนนี้ ลองนึกถึงจิตอธิษฐาน เมื่อเริ่มฝึกโยคะนิทรานะคะ กายและใจของเราสมดุลเป็นหนึ่งเดียว ฉันรักและเคารพความเป็นผู้หญิงของฉัน อธิษฐานซ้ำ กายและใจของเราสมดุลเป็นหนึ่งเดียว ฉันรักและเคารพความเป็นผู้หญิงของฉัน ตอนนี้ให้จดจ่อกับลมหายใจที่ปลายจมูก กำหนดรู้ให้ชัดเจน ย้ายความรู้สึกไปที่การพองยุบของท้อง ย้ายความรู้สึกของเรามาที่ร่างกายที่กำลังนอนอยู่บนพื้น ผ่อนคลายกายและใจ ตอนนี้ฟังอย่างเดียวนะคะ ฟังอย่างเดียว เอโอม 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 ทำความรู้สึก กำหนดรู้ไปที่ร่างกาย แขน ขา และศีรษะ จินตนาการถึงพื้น และสิ่งรอบๆตัว ตอนเริ่มฝึกโยคะนิทรา นำความรู้สึกไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย กล้ามเนื้อใบหน้า คอ หน้าอก ท้อง แขนซ้าย แขนขวา ขาซ้าย ขาขวา รู้สึกรับรู้ทั้งตัว รับรู้ถึงร่างกายทั้งหมด ขยับตัวช้าๆ ขยับนิ้ว ยืดเหยียดแขนทั้งสองข้างไปเหนือศีรษะ ยืดแขนขึ้นข้างๆศีรษะ และนำลงมาไว้ข้างลำตัว ยืดนิ้วเท้า ขาชิด ยืดคอขึ้นช้าๆ อย่าเพิ่งลืมตานะคะ ร่างกายเราตื่นแล้ว ค่อยๆลุกขึ้นนั่งช้าๆ นำมือมาไว้ที่ใบหน้า ให้ฝ่ามือปิดดวงตาไว้ ลืมตาในฝ่ามือ ช้าๆนะคะ ระวังแสงเข้าตา เอามือออกจากดวงตาช้าๆ การฝึกโยคะนิทราเสร็จแล้วค่ะ ฮาริโอม